โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดได้ง่ายคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของคลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลิปแรก3คู่ไล่เรียงตามเวลานะครับไปเริ่มกันที่เวลา 2 ทุ่มกันก่อนครับเกาโชสดาอิตาลีโตริโนอันดับ 10 จะเปิดบ้านเจอกับนาโปลีครับโตริโนเนี่ย47 แต้มเกมล่าสุดบุกไปถล่มเอมโปลีมา 3-1 นะครับ3แนวรุกเดนนิสปลาตโยซิปเรคาโลอันเดียเบลอตตินะครับตัวเก่าพร้อมลงเล่นเจอกับฝั่งของนาโปลี 70 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มซาซูโอโลมา 6-1 นะครับฟาเบียนลุยส์ครับคุมตรงกลางแนวรุกก็มีโรนัลโซอินซินเย่ดิสเมอร์เทนข้างหน้าเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับเกมแรกที่เจอกันนาโปลีเปิดบ้านชนะ 1-0 ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้นาโปลีบุกมาเป็นต่อนะครับสถานการณ์ถึงตรงนี้นาโปลีลุ้นแชมป์ยากแล้วครับแต่ว่าก็การันตี top 4 ไปแล้วนะครับในขณะที่โตริโนฟอร์มดีมากนะครับ6นัดหลังสุดไม่แพ้ครับและยิ่งเกมนี้เล่นในบ้านครับผมว่านาโปลีคงประคองเกมนี้ไม่แพ้นะครับเพราะลุ้นแชมป์มันยากแล้วครับก็จบอันดับ 4 ไปแล้วการันตี top 4 ไปแล้วด้วยนะครับดังนั้นซื้อ 2 มุมเชียร์บอลรองอย่างโตริโน่ครับผมมองว่าไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านตัวเองนะครับขยับไปที่เวลา 3 ทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซีอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับวูฟอันดับ 8 เชลซีเนี่ย66 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เอเวอร์ตันมา 0-1 นะครับตัวหลักๆโควาซิตกองเต้แนวรุกก็ไม่น่าเปลี่ยนครับเมสันเมาส์ไคฮาแวร์ตติโมแวร์เนอร์นะครับเจอกับวูฟ49 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับไบรตันมาเละ 0-3 นะครับรูเบนเนเวส ควางฮีชานตรินเการาอูคิมิเนสยืนหน้าเป้าเกมแรกเสมอ 0-0 ที่บ้านของวูฟนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมา ให้เชลซีเป็นต่อแน่ครับคือสถานการณ์ของวูฟเนี่ยเอาง่ายๆลุ้นอันดับ 7 ได้เต็มที่นะครับแต่ว่าฟอร์มเนี่ยแพ้มา 3 นัดติดยิงไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวครับในขณะที่เชลซีนำท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่ 5 แต้มครับนั่นหมายความว่าถ้าเกมนี้ชนะก็มีโอกาสสูงที่จะการันตี top 4 นะครับผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้วูฟสู้ไม่ได้ครับช่วงนี้มีปัญหาเรื่องเกมรุกเกมรับก็เสียง่ายครับเชลซีน่าจะชนะสบายๆถึง 2 ประตูเชียร์บอลต่ออย่างเชลซีนะครับปิดท้ายที่เวลา 3 ทุ่มอีกคู่หนึ่งครับเบอร์ลี่อันดับ 16 จะเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าอันดับ 13 ครับเบอร์ลี่ 34 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะวัตฟอร์ดมา 2-1 นะครับตัวหลักๆเหมือนเดิมครับแจ็คคอกพวกอารอนเลนนอนวูสเวกฮอตมาเตวีด้านะครับเจอกับแอสตันวิลล่า40 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะนอริชมา 2-0 ครับ3ประสานแนวรุกเหมือนเดิมนะครับฟิลิเป้คูตินโยดานิอิงส์ออลลี่วัตกินนะครับเกมแรกเบอร์ลี่เปิดบ้านชนะ 3-2 ครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาเป็นแอสตันวิลล่า บุกมาต่อเฉยเลยครับวิลล่าเนี่ยค่อนข้างลอยตัวไม่มีลุ้นอะไรนะครับในขณะที่เบิร์นลี่ฟอร์มดีมากนะครับชนะมา3เกมติดกำลังหนีตกชั้นแต่ก็นำเอเวอร์ตันอยู่แค่2แต้มนะครับเกมนี้ผมว่าวัดใจเบอร์ลี่ไปเลยครับซื้อทีมที่กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจหนีตกชั้นนะครับเบอร์ลี่จะมีแต้มไม่1ก็3คะแนนครับสรุปวันนี้3ทีมนะครับผมชอบที่โตริโน่เชลซีและเบอร์ลี่นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย